มามาท้องฟ้า
ไหนอะ
นี่หน่อยเร็ว จ้า
ขาเป็นอะไรวันเนี้ย
เอาไปขาไปเลย มันบวมได้ไงอ่ะ
ไปโดนอะไรอะพี่
เดินมากเลยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เหรอ
ตอนนี้อยู่ยังไม่อยู่
โหจะให้ร้องเพลงให้ฟังเขาหน่อยไม่ได้ฟังแล้วมั้งเนี่ย
ได้นะเดี๋ยวร้องให้พี่
ฮะ
เดี๋ยวร้อง คิดถึงมาถ้ามาถึงยาเราก็ไป เพราะในความคิดถึงได้มาใช่ไหมครับ
ใช่ด้วยความคิดถึงนะ
ร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่งได้ไหม
แข็งแรง
ขอ bye bye ท้องฟ้า
บ๊ายบายฟ้าไม่ได้อะ มาแล้วยังดีกว่ามาช้า
บายท้อง เฮ้เฮ้
มาช้ายังดีกว่า ไปมอยก็ชอบแบบนี้ก่อนนอนก็ก่อนก็จะมีนะ
สุดยอด
เธอเขาชอบทำอย่างนี้จริงนะ เละ bye bye ท้องฟ้า
เจ๊ bye bye ซ้าย
จิตใจดวงกลมๆวันนี้ฉันจะเกเรออกเดินทางอย่าอายทำอย่างนี้จริงนะ
โอเค
สุดยอด
ไอดอลผมเลยนะมอสเนี่ย 3 หนุ่ม
เจอกัน
3 วง
<laughs> สุดยอดนะ
สวัสดีครับสวัสดีด้วยสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราออกไปทำภารกิจเดี๋ยวเราจะใส่ถุงมือใส่แมส2ชั้นแล้วก็ป้องกันอย่างดีนะครับ ออกไปแจกข้าวคนยากไร้เช่นเดิมนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องใหม่ นะครับคือน้องใหม่เป็น ลูกศิษย์ของครูก้อยนั่นเองนะครับที่ช่วย บริจาคมาในวันนี้ในจำนวน50กล่อง นะฮะเดี๋ยวเราก็จะออกไปแจกคนยากไร้กันนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกัน
<laughs> พี่ก็รีบวิ่งมาเลย
เปิดตู้หน่อย
มาแจกข้าวฟรีนะคะโรงเก็บของเก่าโรงขายของเก่า
ครับผมวันนี้เขาหยุดกัน
วันนี้วันหยุดแต่ว่า มีพี่ที่เขา พักอาศัยอยู่ที่นี่
เขาอยู่กันหมดอยู่กันครบไหมวันนี้ ครบหมดเลย
ครบหมดเลย <laughs> มาพี่มาเอามา
ครบหมดเลย มาขอถุง ลุงครับ มีหามาแจกฟรีครับลุงรับไหม
มีข้าวมาแจกฟรีค่ะ
ข้าวแจกฟรีครับลุง ข้าวไก่กระเทียมอันนี้ข้าวไก่กระเทียม
ได้ อ๋อนึกว่า
ลุงครับเอาข้าวมาแจกฟรีครับลุง
ลุงเดินไหวไหม
ไป
ค่ะ <laughs> พี่คะมีข้าวมาแจกฟรีค่ะ
ข้าวมาแจกฟรีครับพี่
คุณลุงมีข้าวมาแแจกฟรีค่ะ มารับได้เลยค่ะ
ลุงครับเอาข้าวมาแจก
มีข้าวมาแจกฟรีค่ะ
ครับขอบคุณครับ นี่เราอยู่ใต้สะพานแถววัดสะพานนะครับ
พี่จ๋า
มาเอาข้าวคนละกล่องพี่มา
มีข้าวมาแจกฟรีค่ะ
ข้าวแจกฟรีใส่แมสด้วยครับใส่แมสหน่อยอ่ะป๋า
ใส่แมสให้หนูหน่อย ใส่แมสให้หนูหน่อย
มีข้าวมาแจกฟรีคนละกล่องเลย ครับ
จ้า ค่ะ พี่ด้วยค่ะ พี่ไปรับเลยค่ะ คนละกล่อง
คนละกล่องนะครับ โอเคครับผม
ค่ะ ไงพี่
นี่ให้พี่เขาตรวจอีกกล่องหนึ่งไหมขอบคุณครับผม
ค่ะ
ครับผม เอาข้าวมาแจกฟรีครับป้า
ค่ะ ค่ะ ให้ลุงด้วยค่ะ <laughs> มีข้าวมาแจกฟรีจ้ะพี่
รับไหม
<laughs> ค่ะ
ให้พี่ไปก่อนเลย พี่ครับ เหมือนเดิม ได้อีกกล่องหนึ่งได้เบิ้ลเลยอะ
<laughs>
<laughs> อันนี้อะไรขนมเหรอครับ ลำไย โหเสื้อผ้าเต็มเลยนะเนี่ย <laughs> เอาข้าวมาแจกฟรี เห็นได้ผลไม้นี่เหลือข้าว อันนี้ก็ให้มาเหรอ
ค่ะ
ครับ
<laughs>
มีข้าวกินยังอ่ะนี่
พี่จ๋า มีข้าวมาให้
ไงข้าวให้กล่องหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม เป็นซุ้มน้อยของแกนะครับผมครับ
มีบ้านพี่
รับกล้องเช้าด้วย
พี่ หนูเอาข้าวมาให้จ้า ปึ๊บ หนูเอาข้าวมาให้ค่ะ
อ๋อ <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ <laughs>